ณ วัดพุทธเคปทาวน์ ประเทศแอฟริกาใต้ ชาวท้องถิ่นได้ให้ความสนใจมาร่วมปฏิบัติธรรม โดยได้รับความเมตตาจากพระรัฐศาสตร์ ชยนนโท และพระธนพล โชติญาโณ ได้นำจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งพระอาจารย์ได้เทศน์สอนเรื่องมิตรแท้ จากนั้นพระอาจารย์ก็ได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมร่วมกัน โดยทุกท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี นั่งแล้วรู้สึกนิ่ง เบาสบาย เข้าถึงความสงบภายใน ซึ่งวัดพุทธเคปทาวน์โดยคณะพระอาจารย์และคณะเจ้าหน้าที่ทุกท่าน ต่างมุ่งเน้นและให้ความสำคัญในการเผยแผ่ธรรมะ สู่ใจของชาวท้องถิ่น ซึ่งได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกสัปดาห์แก่ชาวท้องถิ่น เพื่อมุ่งเน้นการสร้างบุคลากร พระภิกษุ อุบาสก อุบาสิกา อาสาสมัคร เจ้าภาพชาวท้องถิ่น เพื่อมาเป็นกำลังหลักในการปักหลักเผยแผ่พระพุทธศาสนา ณ เมืองเคปทาวน์ ประเทศแอฟริกาใต้ ให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงถาวรสืบต่อไปค่ะ